ไปเรียนกรุงเทพตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ค่ะแม่ อันนี้อร่อยนะแก อืม แม่โทรมา ฮัลโหลค่ะคุณแม่
ฮัลโหลจุมเลียดปิดเทอมนี้ได้กลับบ้านไหมลูก
กลับค่ะคุณแม่แต่ได้แค่สองสามวันนะคะ
อืมสองสามวันก็ไม่ปลื้อให้ลูกลบมานี่เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวร้อยๆไว้รอนะลูกนะ
ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
จุมเลียดแม่อยู่นี่ลูก
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีลูก
นี่ฮาน่าเพื่อนหนูนะคะ เป็นคนกรุงเทพค่ะ เขามาเที่ยวเมืองตรังบ้านเราค่ะ
แม่ดีใจที่ได้เจอลูกทั้งสองคนนะมาเที่ยวบ้านแม่เดี๋ยวแม่พาไปกินของร้อยๆแล้วเดี๋ยวพาลูกเราไปชมเมืองตรังลูกนะค่ะไปลูกไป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 ลูกไป
ก็หนุ่ยก็หนุ่ยได้ยินเสียงเลยไหมได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
เสียงอะไรวะ จุงเลียดจุงเลียดลงมาเร็วจุงเลียดลงมาเร็ว
ไข่ยุ้ยไข่ย้อย
จุงเลียดจุงเลียดลงมาเร็วเหนื่อยมากไปกินข้าวไปไป
เราหยุกร้อยร้อยของโปรดของลูกมาแล้วกินกันให้มากๆนะลูกนะ
แม่คะ มีแต่อาหารบ้านๆทั้งนั้นเลย แล้วหนูกับเพื่อนจะรับประทานยังไงเหรอคะ
ไม่เป็นไรฉันทานได้
หนูอยากทานอาหารฝรั่งอะค่ะแม่ แม่ช่วยทำสปาเกตตี้ให้หนูทานได้ไหมคะ
สปาเกตตี้เหรอได้ได้เดี๋ยวแม่จะทำให้สุดฝีมือเลยรับรองสปาเกตตี้ของแม่จะอร่อยที่สุดไม่เหมือนใครเลยลูก
ขอบคุณค่ะแม่
อ่า
รักแม่ที่สุดเล ย
มาแล้วลูกมาแล้วลูกสปาเกตตี้หมี่หน่ำเหลี่ยว เส้นเหนียวนุ่มระดับโอเดนเต้นะลูกนะน้ำช่ำๆเนื้อนุ่มๆกินร้อยลูกลองชิมแล่ลองชิมแล่ลูกลองชิมแล่เออ
แม่คะ มีแต่อาหารบ้านๆทั้งนั้นเลย แล้วหนูกับเพื่อนจะรับประทานยังไงเหรอคะ
กินร้อยไหมลูก
แล้วค่ะแม่หนูขอโทษซ่อนในทำให้คนได้ไหม
ได้ลูกได้แต่ตอนนี้กินมากๆได้เลยลูกกินเนี่ยช่วยกันกินเลยค่ะ นี่คือวัตถุดิบในการทำนะลูก หนุ่ยตั้งน้ำให้เดือดใส่หมูกับกุ้งแห้งที่เราผัดเตรียมไว้แล้ว ทีนี้นำเห็ดหอมที่เราแช่น้ำจนนุ่มมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วโรยใส่ในกระทะ เติมรสชาติตามที่เราชอบเลยนะลูก แล้วก็เติมแป้งข้าวโพดที่เราละลายน้ำไว้แล้วน้ำก็จะเหนียวข้นน่ากินมากเลย จากนั้นเราใส่ไข่เพื่อเพิ่มรสชาติและเนื้อสัมผัส เห็นไหมลูกของกินบ้านเราก็มีดีไม่แพ้ใครแถมยังทำให้เพื่อนจากที่อื่นติดใจได้ด้วยนะ เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ของกินบ้านเรา แล้วก็สืบทอดให้คงอยู่ไปนานๆนะลูก นำหมี่เราเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็นำเส้นหมี่เหลืองที่ลวกแล้วมาม้วนให้เหมือนเส้นสปาเกตตี้ แล้วนำน้ำหมี่มาราดด้านข้างให้เหมือนซอสของฝรั่ง โรยผักเพิ่มสีสันสักนิดแค่นี้จากหมี่บานๆก็จะกลายเป็นสปาเกตตี้หมี่หน่ำเหลี่ยวแสนหรอยแล้วลูก
ไปไปจุ่มเรียกเดี๋ยวเราป้าไปเตรียมเมืองตัง
ไปไปไป
จะป่าเปือนเยือนเมืองตังนางตามโล ญาลีโลห้าก็กินกินตรงใจ ตังกาวานกลางขึ้นจือเรื่องลือไกล ร้อยตู้ใจยังไงเลยตามไปเลย เมืองหมู่ยางป่ายางที่เรื่องลือ ห้อมติ่มซำขึ้นจือกินร้อยแน่ นุ่มเค้กตังรสเลิศไม่เคยแพ้ รวมความทุกข์ก้องแต่ที่เมืองตัง
มากินของหรอยเมืองตรังกันเด้อ